สี่สามสี่อ่า <laughs> อีกหน่อยอีกหน่อย อ่าเอาไว้นี่อ่า
เก่งมากค่ะ
เก่ง <laughs> เก่งมาก อือหือ โอเคโอเคหายหายหาย อ่า อ่า ชอบใช่ไหมมันฟินโอเคอ่ะอีกหน่อยอีกหน่อยนะสามสี่ อา
อา อา
อาเดอา สามสี่ อา อา อ่ะ